After going to the international airport, we will have uh, we will enjoy the famous noodle of Vietnam. I think that Vietnamese is a uh, famous food in Vietnam. And um, and tonight we are prepared the music band. So we not go by the สามารถที่จะดับเสมือนเองได้นะ <laughs> You're so lovely. Thank, Thank you. you. You too. Uh, uh whose this? No, designer. Uh, Chisit like, uh, in Thailand. Designer oh, in Thailand. Thailand. Yes. So Chisit. Thank, Thank, Thank you. Thank you. Thank you. It's a long, long one. So it's been. Uh, this uh, one, like, how long? เพีงเทียน<ส>นะคะบอสแล้วก็วหลายๆท่านขึ้นไปพูดบนเ<น>วทีแล้วใช่ไหมว่าเวที <û l> ทำไมบอสได้เกิดแฟัดลงมากเลยะนะคะ่ำหนักไม่สวยตรงไหนประกาศมาวงนะจะต้องใช้หลายแท่งเลยนะคะเดี๋ยวจะต้องหมดแท่ง Last night, I see. <laughs> <laughs> no, actually, I'm not drunk. I'm just <laughs> having fun. <laughs> I drink only like two or three glasses, maybe. The Chip Girls went on a bus trip uh, this morning. Yes. อ้ฟ้ากับออมฟองไซรกเกอร์วคิดว่าออมฟองสวยกว่าที่ว่าอ้อฟองสวยกว่าล่ถามว่าเมื่อคืนไฮดี้เมาหรือเปล่าเพราะว่าดูเหมือนว่าไฮดี้จะเมาโอเคโอเคที่เราไปเดียวถามว่าเมื่อคืนไฮดี้เมาหรือเป c ่าเพราะว่าเนดี้ a ะเ i าเเ Familiar place for us, yes. yeah. And we, uh, yes, nice. we got to see different temples. Yes, temples. But we see only outside. We're not going inside okay? <laughs> because we're so hungry. <laughs> <laughs> so you have just arrived back to the old town. Yes. With the band, yes. oh, any kind of music. Is it? คือไม่อยากร้องเลยอ่ะเพราะมันเป็นแบรนด์นะไม่อยากร้องกับแบรนด์แบรนด์อุลตร้าบีอะ She don't comfortable sing with the band แต่ไม่แน่ใจมินแจมได้ไหมไม่แน่ใจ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 ไม Yeah, and, uh, so is it okay uh, if you music, can sing uh, uh, with a uh, kind of background music? No need to bend. I've just got the news, and I don't know. So I am just asking her, is it? Why okay? can't you asking them first? Is it okay? to not sing for uh, Okay, okay, I, I can sing But I think that's nice. Just, uh, it's just let me know if you are comfortable with singing. One, one same, of course, you're the one last night. Okay, my husband the first time that I oh, met, met them, mm -hmm. But for an hour, my time Let me oh, inform okay? so, so, so so them know. about this, okay? So, so If they had so so it I will tell you. ไทยนะคะรู้มันเปนตัวก็เศร้านะใจก็ใจก็ยังไม่อยากกลับอพาร์ทเมนท์ว่าก็สนุกเนาะหลายๆอย่างแต่ว่าคิดว่าคงได้กลับไปอีกโดยเฉพาะที่นี่เพราะที่นี่สวยมากๆเลยนะคะไฟตกไหมไฟถึงไหมได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเริ่มได้ละยังไงต่อ คุณอ๋อวันนี้คุณอิงฟ้ารู้สึกยังไงบ้างคะกับร้านอาหารที่เรามาในกันนี้วันในวันนี้โรสบิล l l าค่ะ I'm so glad to be here w h at name restaurant Rose Villa Rose Villa Rose Villa yeah แต่ว่าพลาดรอว่าวิลล่ากวพลา Rose Villa as you can see at this swimming pool they all like have a lot of rose I want to go swim now บายบายคิาสวยมานะเอยู่นะเมื่อกี้ i s fine for me I want to swim I love to swim ยังลฟางอยู่ะมีคำถามจากทางบ้านไหมคือสัญญาณหายไปดูแบบตึกลับบางเขาอยากให้เราขึ้นไปร้องเพลงแต่ว่าเราอ่ะเราไม่กล้าต้ไมก้เนก็ร้องไปล

ะวันนี้บอกร้องไม่ไหวเพราะว่ารู้สึกป่วยนิดนิดก็จริงๆก็รู้สึกแบบนั้นจริงๆเลยนะจริงนะก็ไม่ค่อยปฏิเหมแลการร้องเพลงถูกแต่ว่าอันนี้พูดจากใจเพราะว่าอย่างพี่ฟ้าพูดเลยนะว่าตอนไปเที่ยวกันชอบชอบความหมุนไตอนไปเที่ยวกันอ่ะก็คือพี่ฟ้าก็คือแบบไม่ค่อยรู้สึกดีเท่าไหร่ รู้สึกไม่ค่อยดีเราก็เห็นแล้วแหละว่าพี่ฟ้าทํางานหนักอะไรเงี้ยทำแบบไม่ค่อยมีเวลาพักอะไรเงี้ยเราเองก็อยากให้พี่ฟ้าพักแต่ว่าเหมือนด้วยความที่มาเวียดนามไม่กี่วันพี่ฟ้าเองก็อยากไปเที่ยวอะไรเงี้ยเออก็เลยไปนี่เมื่อกี้นี่ก็เลยช่วยพูดเพราะก็อยากให้พี่ฟ้าแบบเออได้นั่งพักได้นั่งกินแต่เราก็ใจเขาเนาะเขาก็อยากให้เราโชว์แบบซิกเนเจอร์ของเราเองอะไรเงี้ยแต่ว่าให้ให้พักพี่ฟ้เพราะเรยัมีงานต่ออีกนะครับใช่เหมือนกลับไปไทยอ่ะกลับไปไทยก็งานต่อเลยอะไรเงี้ย รู้ยังว่าเรากลับไปไทยเราก็ม <handic apped understands> ีงานร้องเพลงเออไม่ใช่มีงานไทยแบบต่อแมกกาซีนต่อ11เราก็ไปสุราษฎร์ต่อแล้วก็เป็นภาษาไทยที่สิบนี้ก็มีไลฟ์ต่อเราได้คิดว่าจริงๆมีนักร้องหลายท่านได้อยากได้คนหนึ่งได้ร้องใ่ดีไหมก่อนจะให้ยิงฟ้าพักไฮดี้ต้องพักก่อนทุกคนบอกว่าใต้ตาไฮดี้เราไม่ไหวละใต้ตาหนูโอเคไหมไม่ต่อว่าไง่างโอเคอยู่โอเคอยู่เนาะ เดวจนอนต้องให้เขาเนาะรู้ว่ามันเรียกว่าอะไรคิดวาน่าจะเรียกว่าเบียบ้างลุยสวนหรืออะไรเงียขอเบียบ้างคิดค g i r คิดคคด Girl I I want to know what name f This is l o l i e o r n e r in v i e ข้างในคือ herbs, cucumber, prawn และ rice paper ข้างในคือ rice paper rice paper ก็คือโหระพาบ้านเรา rice paper นี่ไงแผ่นกระโดนก็คือ rice p a p e ก็มีโหระพากคอใบโหระพาใช่มันคือใบโหระพานี่ไงข้างใ ม yup. so so er> okay. so ีม no. no? no. yeah, like like really ีกุ้งมีสมุนไพรแล้วก็มีแตงกวาแล้วก็ไรซ์เบอร์ก็คือเรี่กออาาอเบเบลืออไทัทได้อิวันแี่มางมืองไยไม่ม่นี่คืออาหารคลาสสิกของพีดีอลเราทนจะเนือลนชิาชมานบอวน้าเหมือนจมูใช่แต่ว่า

อันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่าอันนี้ดูแบบดูเป็นหมูอ่ะเหมือนหมูที่กินกับอันนี้ค่ะบ้านเราอ่ะใช่บานนเกนเป็น a t s o n l a d e o rice n c a l o สก e อ อันนี้ดูเหมือนผ้าขิริ้วนะสวจริงๆเลยก็คือข้าวเยๆค่ะแล้วก็มีต้นหอมแค่นั้นเองป็นแนวที่เาทำมาทมาเป็นแบบแต่ยูต้องจิ้มนะจิ้มห้ I l e i l o t like e i c i u s o s t like that อือร่อยอันนี้อร่อยมากพี่อร่อยมากอ่ากขาะ so amazing

Is it? She ate chili. Oh no! Is it spicier than, yeah. than Thai chili? Really? But in enjoy. Thailand, not spicy. No, not this spicy. <laughs> <laughs> Maybe you should have some drink. Some <laughs> yeah. cold drink. I think next five minutes. Maybe better. better. Mm -hmm.

All the, the amazing girls Xin chào. were enjoying dinner. <laughs> How do you feel about the food in Vietnam? Really good. I really love this. We got. I ate it all. I can't. Oh no. <laughs> <laughs> that spring rolls and then and I thought. Uh, what, what, what is it called? What is it called? What is it called? Bánh hỏi. Bánh hỏi. Yeah. Uh. Hello. Do you have something to tell all the, tell the fans you know? Do you want to share something, do you want to talk to, to I like something? this so much, it's very yummy. <laughs> enjoy what do you, eating it. What, what, what food do you love the most in Vietnam? Pho. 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 I mean, because, you have because, yeah. because in but Thailand nice. we have Pho too. Oh, nice. but like, uh, the, the main difference between Thai food and Vietnamese Pho is this. Yeah, the yeah, but the noodle is quite the same. So, but we have like various kind of noodles to choose to eat. Oh, nice! I guess it's different. So, what is the soup of Thai foo? is made of? Oh, uh, it depends. We have like pork, chicken, beef. Oh, there's a variety of food. yeah, yeah. And the taste is stronger than and and chili, more chili. Yeah, chili. Tom yum. พิก้ันเขาแบบเผ็ดมากใช่คนที่กินพิกเก่งมากนะเป็นคนที่กินพริกเก่งมากๆเลยอะแต่ว่า มันร้อนมันไม่ได้เผ็ดมันเผ็ดมันเผ็ดแหละแต่มันร้อนนะมร้อนมัร้อมากเด่นในวิดีโอโดว์ย่าฉันรักฉัน t ักฉันรัก modern life อน last film m i l i e o e r n life ลิ้นพัล I'm so sad. And say, you guys look and say, Thank you. you oh, and and they also say thank you for loving the Queen in Vietnam. Oh, I love everything you. in yeah. Vietnam. Yeah. We'll I don't want to go back tomorrow. Really? You can take another flight. You can stay. Oh, awesome. I still have a yeah. job there. <laughs> thank you for coming. Thank thank you. For ไม่คุ้นละโอเคอ่ะใส่ปลาปลาเอ้ยเฮงไอพริกอย่างเงี้ยในไทยมันไม่ได้มันไม่ได้เผ็ดมากเท่าไหร่เข้าใจเข้าใจถึงก็เริ่มเริเขียนตรงนีักชิม ก็รู้ว่ากลับไปอีกก็เ็จมากนีนน้ำอัแลไม่ไวอนี้คือหลายองไหมิชยหายไปหมดแล้วหรอ